เขาอยากจะมีครอบครัวกับเรา แต่ว่าหนูยังไม่กล้าที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านเขา
ค่ะ
อ่าเต็มตัว เพราะว่าหนึ่งคือด้วยความที่อารมณ์เขายังขึ้นขึ้นลงลง
อืม
และหนูก็ไม่กล้าที่จะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงอยู่ตรงนั้น ก็ทะเลาะกันทุกครั้งเขาจะเป็นคนบอกเลิกหนูทุกครั้ง
แล้วทำไมถึงกลับมาคบกันอีกอะคะ
เขาส่งรูปที่เขาทำร้ายร่างกายไปให้หนูดู
เพื่อให้เรากลับไป
ใช่ค่ะ เราก็ไปแย่งมีดกับเขา กลายเป็นว่าเขาบันดาลโทสะหันกลับมาทำร้ายเราแทน เขาจับหนูเหวี่ยง เอากีตาร์ทุบเรา
โอ๊ย
โดยที่เราเองเราไม่ได้ห่วงถึงอันตรายตัวเราเองเลยว่าแรงเรากับแรงเขามันคนละเรื่องกัน
เขาเคยขู่ไม่ใช่เหรอคะ?
ใช่ค่ะ เขาขู่อาฆาตหนูว่ากูจะเอามึงทั้งครอบครัวกูจะอย่าให้กูเจอนะกูเจอเมื่อไหร่กูจะฆ่ามึง
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่